สวัสดีครับพบกับรายการอัปเดตประเทศไทย กับผมนะครับกิตพลเดชวิสัยครับ ก็สองสามวันที่ผ่านมานะครับก็มีการระดม ทั่วประเทศเลยนะที่ออกมาแสดงความจงรักภักดีออกมาถวายกำลังใจให้กับ องค์สมเด็จพระเทพ ซึ่งเป็นสิ่งที่ที่ดีนะครับผม แล้วก็ ภาครัฐภาคเอกชนก็จะใส่เสื้อสีม่วงซึ่งเป็นสัญลักษณ์ ของพระองค์ท่าน กันพึบเลย พึบเลยจริงๆนะครับ แล้วยังไงอ่ะ แล้วก็มันเป็น มัน มันก็ ก็ดีไง พิษณุโลกก็เช่นกันนะครับที่หน้าศาลากลาง ผู้ว่า ราชการจังหวัดพิษณุโลกก็เป็นประธาน แล้วก็มีภาครัฐแพทย์เอกชน ก็เต็มเต็มศาลากลางไป เต็มเหมือนกันแต่จริงๆผมอยากให้เยอะกว่านี้อยากให้ล้นศาลากลางอ่ะ ถ้าประชาสัมพันธ์ดีๆนะ เพราะว่าคนไม่รู้ไง คนก็นึกว่าเฉพาะพวก พวกข้าราชการไง ประชาชนไปได้ไหมอะไรทำนองนี้ไม่รู้ไม่ได้ เชิญ เป็นเรื่องเป็นราว ทางให้ดีก็เอารถแห่วิ่งสักอาทิตย์หนึ่ง นะงบผู้ว่าก็มี หรือไปของบอบจเขาก็ได้ของงบเทศบาลเขาก็ได้ มาให้มันพืบให้มันล้นศาลากลางไปเลย เอาจริงมันต้องทำให้เหมือนจังหวัดอุทัยเขาเลยอ่ะ อ่ะสสพิษณุโลกก็ไม่ไม่ได้สนใจไม่เห็นด้วยซ้ำไปไม่อยู่มั้งไปประชุมหรือไงเนี่ย อ่ะ เออไม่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 รู้ไม่ไม่เห็นเว้ย <laughs> โอเคอ้าวก็ไม่ว่ากัน พิษณุโลกก็ทำอย่างนี้ครับทำแบบสมถะไงทำแบบ พอพอได้อะก้อมแก้มไปไงไม่หวือหวาอะไรเท่าไหร่ แต่ปรากฏว่ามีอาจารย์นะครับ อาจารย์ที่มหาวิทยาลัย นเรศวรนะ ที่ผมเห็นสองคนนะ สองคนตอนนี้ที่เห็นนะ ก็ยังไม่ได้ไปสืบค้นอะไรหรอกก็ไปดี มี มีพรรคพวกส่งมาให้ ก็มาโพสต์แขวะเรื่องสีม่วงนี่แหละครับ คืออาจารย์ ที่ธรรมศาสตร์ก็มีนะที่นู่นที่นี่ก็มี แต่เขาก็จัดการกันไปแล้วแล้วก็ไม่ได้จัดการอะไรหรอกครับก็พิธีกรข่าว ก็พูดถึงไปแล้วนะไม่ว่าจะเป็นคุณกนกไม่ว่าจะเป็นคุณธีระหรือ ช่องอื่นๆนะแต่ปรากฏว่าพิษณุโลกไม่ดังพอไง ไม่ดังเหมือนธรรมศาสตร์ไม่ดังเหมือนจุฬาไง พิธีกรข่าวพวกนี้ก็เลยไม่ได้พูดถึงอ่ะผมก็เลยขอพูดถึงซะหน่อย เป็นอาจารย์ และเป็นอาจารย์สายประวัติศาสตร์ซะด้วยซ้ำไป ที่ผมรู้จักมานะครับคนที่เรียนประวัติศาสตร์หรือเป็นครูบาอาจารย์ มาสอนสายประวัติศาสตร์ก็น่าจะเรียนประวัติศาสตร์ป่ะแต่บางทีก็ไม่ได้เรียนก็ได้นะมันสอนวิชาอื่นนะ กลุ่มคนพวกนี้นะจะรัก สถาบันนะส่วนมากนะอย่างคุณสนธิลิ้มทองกุลเนี่ย เขาเป็น เขาจบประวัติศาสตร์นะ แล้วก็มีอาจารย์อีกหลายคน มีคนธรรมดาเนี่ยไม่ใช่อาจารย์ที่จบประวัติศาสตร์ก็มักจะจะอิน อินกับสถาบันเพราะว่าศึกษาค้นคว้ามาไงเห็น ความเด็ดเดี่ยวเห็นความกล้าหาญของ กษัตริย์ในอดีตไง ตั้งแต่พระนเรศวรมหาราชพระเจ้าตากสินมหาราช แบบทำนองนี้ไง ก็จะอินแต่ อาจารย์สองคนนี้นะ ไม่อิน ไม่อินไม่เป็นไรนะอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงว่าคือจะไม่ใส่เสื้อม่วง จะไม่ออกมาอะไรไม่เป็นไร ไม่ได้ว่าอะไร แต่ ไม่ควรที่จะไปแซะ เรื่องนี้ ไม่ควรจริงๆหนึ่งเราเป็นครูบาอาจารย์ไง แล้วการมาแซะเรื่องนี้มาแบบสีม่วงจะ unfollow มั่งมาพูดถึงนิยายมงกรหยก อภินิหารสีม่วงมั่งอะไรทำนองนี้ มึงจะแซะทำไม ฮะ ไออาจารย์สองตัวเนี่ย คนหนึ่งแซะคนหนึ่งเป็นลูกคู่อ่ะ เข้าใจไหม เอ้ยพูดผิดไว้ไปเรียกเขามึง คือเรื่องนี้มันไม่ได้มันเขามีสิทธิ์หรือเปล่าวะ เขาจะรวมตัวมีสิทธิ์ทำไมไปแซะทำไมเพื่ออะไร มันจะเกิดการแตกแยกในมหาวิทยาลัย ตอนนี้อธิการก็ไม่มีเป็นรักษาการ คณะ คณะบดีรู้เรื่องราวเหล่านี้รู้ดิโพสต์ลงเฟซไม่รู้ได้ไงวะหรือคณะบดี เห็นด้วย หรือคณะบดีเป็นประชาธิปไตยไม่รู้นะ แล้วไงต่อ คือมันจะเกิดความแตกแยกไอ้นักศึกษาเนี่ยที่เรียนน่ะมันจะยังไงวะมันจะแบ่งเป็นสองพวกนะ อ่า ใช่ป่ะ เพราะพวกนิยมอะ อนาคตใหม่นิยม ก้าวไกล เขาก็เข้าข้างไอ้อาจารย์คนนี้อยู่แล้วล่ะไอ้สองคนนี้อยู่แล้วล่ะ อ่ะ แต่ ไอ้เด็กนักเรียน ที่ มันยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยมันฟังมันฟังมันดูแล้วมันเอ้ย เราต้อง มาทางนี้เปล่าวะเอาไอเด็กบางกลุ่มเฮ้ยอาจารย์บางคนเขาเชิดชูสถาบันเอ้ยต้องไปทางนี้หรือเปล่าวะอะไรทำนี้หรือเปล่าวะอ้าวตกลงเด็กแม่งก็จะทำตัวลำบากครูมาเรียนหนังสือหรือครูมายังไงวะเนี่ยอาจารย์แม่งไอคนหนึ่ง เชิดชูสถาบันอ้าวอีกคนหนึ่งแม่งเกลียดสถาบันเฮ้ยแล้วกูจะอยู่ของกูยังไงวะอะไรวะอะไรทำนองนี้ นะ มันมันก็จะเกิดความแตกแยกและสงสารเด็กๆสงสารนิสิตนักศึกษา เอาจริงๆนะ ถ้าเกิดอาจารย์ สองคนนี่นะอย่างน้อยสองคนนี่นะต้องการจะออกมาต่อสู้ไม่ผิดนะ ต้องออกมาแก้หนึ่งหนึ่งสองไม่ผิดนะ ลาออกจากอาจารย์เลย มาจัดมาให้เต็มเต็มเลย จัดเต็มไปเลย ออกมาเลย มาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวเลย นัดคน ขอใช้สถานที่ที่ศาลากลางก็ได้ดูที่ผู้ว่าจะให้มา ใส่เสื้อ ส้มเอานี่ผมก็ใส่เสื้อส้มนี่ว่ะเออ ใส่เสื้อส้ม ทำกิจกรรม เชิดชูคุณพิธามา เออก็ได้นะเพราะเดี๋ยวคุณพิธาเขาจะมาเนี่ย ยี่สิบห้ากันยาเนี่ยเขาจะมา ที่พิษณุโลกเนี่ยเพราะว่ากลุ่ม วาย อี ซี กลุ่ม วาย อี ซี ซึ่งเป็นกลุ่ม กลุ่มของหอการค้าจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเขาเขาจะจัดงานแต่นี้เขาบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองเกี่ยวกับการทำธุรกิจเขาก็เชิญคุณพิธามา มามาเป็นเกส ใครอยากรู้เรื่องธุรกิจก็ก็ไป ผม ผมก็ประชาสัมพันธ์ให้แต่ผมว่ากลัวไอ้คนที่ไม่อยากรู้อ่ะ มันมีกลุ่ม กลุ่มป้าแน่งเนี่ยกลุ่ม กลุ่มลุงวีจะไปด้วยเลย ป้าแน่งลุงวีอย่าอย่าไปเลยนะ ปล่อยเขาไปครับเขาเขาก็ทำของเขาก็ปล่อยเขาไปไม่ต้องไปฟังหรอกนะเพราะท่านไม่ได้ทำธุรกิจอยู่แล้วนะครับผม แล้วเขาต้องลงทะเบียนเสียเงินนะไม่ใช่ไปไปฟังฟรีนะท่าน โอเคนั่นแหละ ยี่สิบห้ากุมภาเขาจะมา ที่พิษณุโลกนะนะก็ไประดมคนไปเลย ใส่เสื้อเสื้อม่วงไปต้อนรับเขาไม่ต้องศาลากลางแล้วเอาใหม่ระดมคนไปที่โรงแรมท็อปแลนด์มั้ยใช่ไหม เออท็อปแลนด์ ท็อปแลนด์ เออใช่น่าจะท็อปแลนด์นะ น่ะไป ไปเลยไปอาจารย์สองคนนี้ไปด้วย นะ ไปดิไปเปิดตัวไปเลย ไม่ต้องสนใจหรอก นะ แต่อย่ามาแซะแบบนี้ ใครจะใส่เสื้อม่วงไม่ต้องไปเสือกอะไรกับเขา มันบ่งบอกถึง ความด้อยค่าตัวเองเนี่ย คือเราคุยเรื่อง เรื่องไม่เห็นด้วย เรื่อง สถาบันเรื่องจะต้องแก้หนึ่งสองเราคุยไปเลยมันเป็นอุดมการณ์ของเรา จริงๆคุยไปเลยแต่อย่าไปแซะคนเหล่านั้น มันไม่โอเคมันเยอะกว่านะมึง เขาเยอะกว่าแล้วมันก็จะเกิด การปะทะกันเกิดป้านั่งกับลุงวีเขาระดมคนใส่เสื้อม่วงไปบุกมหาวิทยาลัยนเรศวรมันมันจะเป็นยังไงอ่ะ อะไปบุกที่คณะ มันจะเป็นยังไงอ่ะ มันเป็นภาพที่ไม่ดีสำหรับพิษณุโลกนะอย่าเขาเรียกว่าอย่าไป ไปเปิดประเด็นอย่าอย่าดีที่สุด นะ แล้วถามหน่อยมีอุดมการณ์จริงไหมกล้าติดคุกติดตารางแบบบุ้งแบบตะวันแบบแฟงจริงไหมกล้าอดข้าวอดน้ำ แบบเด็กๆเหล่านี้จริงไหม กล้าไหม อ้าว จริงๆ อย่าสนุกสนานเรื่องนี้เด็ดขาดฝากไว้ด้วยนะ นะผมรู้จักนะ อาจารย์สองคนนี่นะ แล้วก็ยังเป็นอาจารย์เด็กๆอยู่ บอก ทาง อธิการบดีบอกคณบดีก็ได้ว่า ไม่ต้องขอเครื่องราชให้ผม ไม่ต้องขอ หรือถ้าเขาไม่ขอไม่ได้เขาต้องทำกฎตามกฎกติกาก็ ขออนุญาตไม่รับ แล้วก็ทำเรื่องส่งคืน นะเชื่อผม แล้วจะรุ่ง เอาให้แม่งชัดๆไปเลย เอาให้แม่งแบบระเบิดไปเลยเปิดตัวไปเลย นะ จะดีที่สุดพิธามาไปต้อนรับเลยเอาดอกไม้ไปให้เลย นะอาจารย์สองคนนี้ จะดีที่สุดเชื่อผมเอาแล้วแม่งเอาให้มัน แม่งเอาให้แม่งแบบแม่งเจ๋งๆไปเลยเอาให้แม่งสุดๆไปเลย อย่าไปแซะแซะแซะพวกนี้มันไม่โอเคหรอกมันมันไม่ มันมันไม่เจ๋งเท่าไหร่หรอกเอานะ อ่ะ คลิปนี้ก็พูดถึงพิษณุโลกเขาหน่อยนะครับผมอยู่พิษณุโลกนะก็ฝากไว้แล้วก็ฝากไปถึงมหาวิทยาลัยต่างๆอาจารย์ต่างๆด้วยว่าไม่ผิด ถ้าจะไม่ใส่สีม่วงมาร่วมพิธีเขาไม่ผิด แต่อย่าไปแซะเขาเชื่อผมมันไม่ดี มันจะเกิดการเหมือนกับเสื้อเหลืองเสื้อแดง ในอนาคต แล้วยังไงอ่ะทหารเขาก็มาทำการรัฐประหาร อีก แล้วยังไงอ่ะ บ้านเมืองเราก็แม่งเลวร้ายแย่ลงไปอีก อย่า นะ ใครอยากรู้ชื่อนามสกุล หลังไมค์มานะอาจารย์สองคนเนี่ย ครับผม ก็สรุปก็ฝากอธิการบดีด้วยฝากคณะบดีด้วย นะดูแล ลูกน้องท่านหน่อย นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผม อ่า แล้ว โหเรื่องนี้มาตรงกับเสื้อส้มพอดีเลยอ่า <laughs> ดีแล้วเข้ากับบรรยากาศ นะครับผมอ้าว มาซื้อหนังสือผมครับคาถาตำราพลิกชีวิตครับ เล่มละสองร้อยเก้าสิบบาทนะเป็นรวบรวมเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขององค์เทพเจ้าทั้งหลายคุ้มมากเชื่อผมเด็กเพราะเงินไปเข้ากองทุนอิสรพล ดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัดด้วย นะ แล้วก็ติดต่อผมได้สามช่องทางครับทาง Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์ เบอร์ที่ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับแล้วก็พระนางพญาสยามครับ ซึ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยเพราะปลุกเสกสามวาระนะ วัดราชบูรณะวัดนางพญาและวัดราชมณฑปนะครับอาจารย์จ้ำศรีบุรพาเจ้าสำนักศรีบุรพา อยู่ที่จังหวัดระยองนะครับสำนักท่านใหญ่โตมากที่แม่งโอ้โหสิบยี่สิบไม่รู้กี่ไร่ นะ ก็สร้างนะครับ ร่วมกันสร้างผมก็มีส่วนร่วมด้วยให้บูชา สองร้อยเก้าสิบบาทเงินเข้ากองทุนอิสรพล เช่นกัน นะครับผม จะเปลี่ยนช่องนะครับดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยไม่ถึงนาทีเองดูไปสนุกสนุกฟังเพลงไปด้วยแล้วก็ช่วยสั่งซื้อของไปด้วยหนึ่งในนั้นคือน้ำหอมครับน้ำหอมน้ำหอมสายมูเตรูนะครับยี่ห้อมนตาราคาห้าร้อยเก้าสิบบาท ครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามชม ด้วยดีเสมอมา ชมครบนี้แล้วก็เข้าไปชมในช่องกิจโพสต์ Channel ด้วยก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณเป็นอย่างสูงเลย จริงๆครับขอท่านมีความสุขนะครับและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชา ชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้